มึงคิดจะฆ่ากูฮะ โหตีกรรมให้กูด้วยนะมึง ไอ้คุณต้อย
กินให้หมดแล้วกันนะ แกงก็อร่อย ผัดก็อร่อย ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้ใหม่ ลาก่อนไอ้เชิด
ไงเจ้าแมววัง มานี่มาแมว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 แหม มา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 โอ้ย เป็นไง หิวแล้วสิ แต่ข้ายังไม่หิวเลยอะ มา แต่ยังไงก็มาเลี้ยงฉลองข้าหน่อยนะ อ่ะมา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 นี่นี่นี่ มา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  เอากินซะ กินเยอะนะ เจ้านี่โชคดีนะ ได้กินอาหารในวังทุกมื้อเลย เฮ้ย ทำไมวัง เฮ้ย เฮ้ย ต่อย คิดจะฆ่ากูเหรอ ได้ ถ้ามึงคิดจะฆ่ากูเนี่ย มึงกับกูเนี่ย เห็นดีกันแน่
เฮ้ยไอ้เชิด ไอ้เชิดแกทำอะไร โอ้โอ้ แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
ทำไมมึงคิดจะฆ่ากูฮะ
เฮ้ย ไอ้ นี่หนีไปไหนเฮ้ยอ่ะอ่ะ อ่ะ เฮ้ย ไอ้เชิดแกทำอะไรฉันเนี่ย
จะฆ่ากูใช่ไหมฮะฮะ
เปล่าเปล่า
ฮะจะฆ่ากูใช่ไหม
เปล่าเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย มึงคิดฆ่ากูฮะ โหตีกรรมให้กูด้วยนะมึง ไอ้คุณต้อย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
น้องดาว
หยุด
น้องดาวระวังนะคะ
ถอยออกไป ถอยออกไป แกอย่าทำอะไรพี่ต้อยนะ
น้องดาวค่ะ
พี่ต้อย ทิ้งไม้เราเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ทิ้งไม้ไง
ทิ้งไม้เลยชาติ ทิ้งลงถ้าไม่อยากตายทิ้งไม้ลง
ไม่ใช่ฉันยิงนะ
กล้าดิจะฆ่าฉันเหรอฮะ ฮะ ตีเลยตีเลย
พี่ต้อยพี่ต้อยเอาปืนไป น้องบอกแล้วไงว่าคนอย่างมันน่ะเลี้ยงไม่เชื่องหรอก ไว้ใจไม่ได้ ยิงมันเลยค่ะ ยิงมันเลยพี่ต้อย
เฮ้ย
ไปแล้วมันหนีไปแล้วพี่ต้อย
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจจะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม